สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้เราจะพามาเที่ยวเปลี่ยนบรรยากาศมาอยู่ทางทุ่งนาอยู่ทางเมืองไทยกันเนาะจ้ะ อ่า บรรยากาศจะเป็นจั่งใดนั้น ให้เพื่อนๆติดตามรับชมได้เด้อจ้า โอเคค่ะ ไปชมกันเลยนะจ้ะ เป็นจั่งใดกันแหน่จ้ะ เอ่อ บรรยากาศอาจจะเฮ็ดให้คิดฮอดบ้านเนาะจ้ะ แต่ก็พอเฮ็ดให้พอมีแรงให้หายคิดฮอดอยู่จักหน่อยจ้ะ รอกลับเมืองไทยเนาะ